อย่าช้าช้า รีบมาให้เร็วเลย
นี่หนู หนูมาจิ้มตูดพี่ทำไมเนี่ยฮะ
ขอโทษนะครับ ผมเป็นคนชนเอง ไม่เป็นไรนะครับ
แล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกครับ น้องเขาเวียนหัวนิดหน่อย ขอตัวนะครับ อย่าส่งเสียงเข้าใจไหม ฉันถึงที่นัดหมายแล้วแกรีบพาพ่อมาล่ะ นี่อย่าดุกดิกเข้าใจไหม
ลงมา มึงอย่าตุกติกนะเสียไก่ เร็ว เร็วสิ เดี๋ยวลูกสาวมึงก็ตายหรอก ไอ้สาระเร็ว มึงทำอะไรลูกสาวกู สา ลูกไม่เป็นไรใช่ไหม
มาเร็วดีเนี่ยอย่าตกเตกนะเว้ย สาวยิ่งสวยๆอยู่ กูชอบ
เฮ้ย มึง มึง มึงอย่าทำอะไรลูกสาวกูเลยนะ
อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ
นี่ แม่สาวน้อย แกคิดเหรอว่าปืนเนี่ยจะมีกระสุน ยิงซิ ยิงซิ <laughs> แกรีบเอาเงินมาก่อนที่ฉันจะทำอะไรลูกสาวแก
ไปดิ แล้วนี่แกจะพาฉันไปไหน
ไม่ต้องถาม ไป ไหนส่วนแบ่งกู
อ่ะ รีบเอาไปแบ่ง แล้วใส่ท้ายรถให้กูด้วย แล้วใส่หัวไปซะ
โอ้ เยอะนี่หว่า เออ แล้วผู้หญิงล่ะ มึงจะทำไง
นายก็รู้อยู่แล้วนี่
เออ อย่าช้าล่ะ นี่ ถ้าวันนี้เสี่ยไก่ไม่จ่ายเงินส่วนที่เหลือแล้วก็ เธอตาย
อันนี้ไอ้สาวน้อย
ปล่อยฉันนะ
ออกมา อืม
ปล่อยนะ ปล่อยฉันนะ
อยากเก็บตัวเลย เฮ้ย แน่ อีนางตัวดี จะหนีไปไหนฮะ
ปล่อยนะ
แบบนี้มันต้อง
ปล่อยนะ
สอนให้เข็ดเลย
ปล่อยฉันนะ
ไป ว่าไงไอ้แม็ก พ่อมันไม่จ่ายวันเนี้ย ไม่ได้เห็นหน้าลูกสาวมันแน่ เออ ก่อนจะตายอะ เป็นของพี่ก่อนไหมน้อง
อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ปล่อยฉันไปเถอะ
อืม อะไรวะเนี่ย อยู่นี่แหละ
ฮัลโหลพ่อคะ พ่อมาตาม location ที่หนูส่งให้ได้เลยนะคะ พาตำรวจมาด้วยนะคะ
เฮ้ย เงินกู โอ้ย โอ้ย เอ้ยมาดิมึงใช่ไหม มึงใช่ไหมเอ้ยเอ้ย เอ้ย
หยุดนะ แกมันโง่ ที่ทิ้งมือถือแล้วก็ปืนไว้ให้ฉัน
อย่าทำอะไรบ้าๆนะแม่สาวน้อย
ฉันส่ง location ให้พ่อฉันแล้ว และตอนนี้พ่อฉันกับตำรวจกำลังมาที่นี่
ใจเย็นก่อน มีอะไรค่อยๆคุยกัน
ฉันไม่คุยอะไรกับแกทั้งนั้นแหละ แกรอไปคุยกับตำรวจนู่นไป
ตำรวจคนนี้เลยครับที่จับลูกสาวผม จับมันไปเลยครับคุณตำรวจ คนนี้เลยครับ ที่จับลูกสาวผม
เอามือไขว้หลังไว้ มานี่เลยมึง ไปลงฮะ
ลูกเจ็บตรงไหนไหม
หนูไม่เป็นไรค่ะ
พ่อมาช่วยลูกแล้วนะไม่ต้องกลัว คุณ คุณเป็นคนดีที่สังคมต้องการ คุณยอมเอาชีวิตตัวเอง เข้าช่วยเหลือผู้อื่น
นี่ค่ะคุณผู้ชาย
เงินนี้ผมขอยกให้คุณ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม
เออแต่ว่าเงินนี้มันเยอะมากเลยนะครับ
ถ้าเทียบกับชีวิตลูกสาวผมแล้ว ชีวิตลูกสาวผม มีค่ามากกว่าเงินที่ผมให้คุณอีก
ขอบคุณเสี่ยมากเลยนะครับ
ฉันต้องขอบคุณคุณมากนะคะ ที่เสี่ยงชีวิตมาช่วยฉัน